มีระเบียบวินัย
นั่น
ต้นยันต้นตะต้นยันต้นตะต้นยันต้น
<laughs>
ยันต้นยัน
แม่อ้วนพี่เออร์นี่นะคะ
ต้น ยัน นี่ต้นยันต้นยันต้นยัน
อืม หนักมากตอนนี้ เออ
ลุกกันยากนั่งกันยากเดี๋ยวนี้
นั่นอ้าวสวัสดีผู้ชมหน่อย
เออ
พี่เออร์นี่กับคุณย่า
นี่ ต้นยันต้นตะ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 ต้นยัน เฮ้ย
เขารักคุณย่าเขามากนะคะ เขารับฟังคำสั่งทุกอย่าง สั่งให้หมุนตัวก็หมุนได้ อืม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
อืม
ท่านผู้ชมค่ะ หนูชอบทานอาหารเม็ดนะคะ
กินทุกวันค่ะ นั่นพุ่งมึง
นั่น เอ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 
กินจนหากทั้งอายทั้งน้อง
ต้นยันต้นตะต้นยัน อื
เออนี่
ม นั่นเอ็นนี่สมาย
เออนี่ อันนี้นะคะพี่เออนี่เป็นตัวผู้
นั่น นั่นเอ็นนี่ค่ะ
พี่เออนี่เป็นพันธุ์ Tabby Cat นะคะ
นั่น
ก็เป็นแมวเอ่อปกติธรรมดา
นั่น นั่น
ที่อเมริกา
นั่น
ความสามารถเฉพาะตัวเหรอคะ
เอ้
เยอะค่ะ
ย
คนนี้ชอบอาบน้ำอืม
ชอบอาบนำในกะละมัง
ชอบไห้ว้พระ ไหว้พระก็เป็นนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ นั่นนั่น
นั่น <laughs> ฮะ
นั่น สิกัดจำบ่เจ้าคือสิเก่งแท้
นั่น
ให้แสดงหนังอยู่เดียวนี่
นั่น อ่ะ นั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่น
ฮะ
ไทเกอร์
สวัสดีท่านผู้ชมแม่
อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผมชื่อเออร์นี่นะครับ
นั่น
เออผมชอบอาหารเม็ดนะครับ เอ้ย เอ้ย ผมแสดงละครให้ดู
อืม
ผมอยากได้อาหาร
ดูน้องเออนี่ดีกว่า อ่า สองผัวเมียบ้านกกอกค่ะ ดูสัตว์ดู อะไรยังมีความสุข มันไม่ได้ด่าใครนะคะ สัตว์ อืม มันมีแต่ให้ความสุขสนุกสนาน
เนี่ย นั่นเห็นบ่มันตั้ง
เห็นบ่
รับตามิบมิบ
ยิ้มไว้ไว้
สมาย
ยิ้มแน่ เอ้า
ยิ้มหน่อย
ยิ้มให้ทางบ้านในลูก
ยิ้มให้ทั้งบ้านแน
โอ้ย อารม่ณ์บ่ดีละเนาะ
โอ้ยนอนนอนลง
นั่น
sleeping
นั่น
<laughs>
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นั่นบ้านเขาตึกคอนโดมิเนียม อืม ตึกที่นอนของพี่เออร์นี่นะคะ กับน้องทีน่าชอบนอน สูงสูง อืม บายบายค่ะ